สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาหาหุ้นเก็งกำไร เน้นกราฟสวยเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ดูพื้นฐาน ก็คือเราจะหา กราฟที่เป็นเทรนขาขึ้นเนาะเดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดู กราฟที่ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แล้วก็ ทำทรงเหมือนจะเบรก ขึ้นไปนะครับ เราจะเล่นประมาณทรง break high เนาะแล้ว ซื้อ ตรงจุด ที่ เกือบจะเบรกหรือว่าก่อนจะเบรกก็ได้ แต่ว่าจุด stop loss จะไม่ไกล โอเค เดี๋ยวผม พาไล่ดูไปเลยแล้วกัน ผมคัดมาทั้งหมด ประมาณ 40 ตัวได้เนาะ โอเค ตัวแรกเป็น MEDP นะครับ มาดู week week ก็เป็นขาขึ้นมาเลยตลอดเนาะ โอเค มันก็ยังทำขึ้นอยู่ RSI อยู่ในโซนบนเนาะ ไม่ได้พีคขึ้นไปสูงแล้วก็ย่อลงมาเนาะ ยังเลี้ยงอยู่ในกรอบแบบโอเคอะแบบ คิดว่าถ้าเข้าไปคงไม่ใช่ไม้สุดท้ายแล้วก็ ทุบลงมาเนาะ แต่ ก็ไว้ใจไม่ได้ครับ ทุกอย่างก็ต้องมีจุดเข้าจุดออกเนาะ คือผมจะวางจุดออกให้สั้นหน่อย กลยุทธ์ของผมในการเทรดรูปแบบนี้คือ เน้นเข้าไปเสี่ยง แล้วก็ออกเร็วนะครับ คือถ้าพลาดอ่ะมันจะเป็นเรื่องปกติละ คือมันมีโอกาสที่จะ stop loss บ่อย ต้องพูดงี้ วิธีเนี้ย ก็เลยคิดว่าหาหุ้นที่หน้าตาดีๆมาไว้ ใน list อ่ะให้เยอะเข้าไว้เนาะ แล้วก็สกรีนทุกวันว่ามัน มีสิทธิ์ที่จะเบรกขึ้นไปเล่นไหม ต่อมาเป็น PWR เนาะ ตัวนี้ยังอยู่ใน range อยู่ RSI อ่ะไม่ค่อยสวย ตัวนี้ RSI มาโซนล่าง นิดนึงแล้วกลับขึ้นไปเนาะ ตัวนี้ต้องจับตาดูเพราะว่า bullish อ่ะมันไม่ได้แข็ง เท่าไหร่เนาะ ดูจากตรงนี้ก็เป็นแอ่ง ถ้าซื้อเบรกก็ยังไม่ค่อยดี เพราะมันมีการทุบลงมา คือแท่งแดงใหญ่อะเยอะแบบนี้ผมก็อาจจะตัดออก มันแสดงถึงว่ามีแรงขายออกมาเนาะ ต่อมา CLS นะครับ CLS ตอนแรกอะสังเกตตอนขึ้นเนาะ ตอนที่มันเหมือนเพิ่งเริ่มอะ แรงซื้อแรงขายมันจะบีบ แท่งเทียนมันจะเล็กเนาะ แต่พอเริ่มมีการเก็งกำไรหรือ คนเริ่มเข้ามา เริ่ม take profit เริ่ม ซื้อ มันก็จะเป็นแท่งเทียนใหญ่ๆแบบเนี้ย อันนี้ก็ ถ้าจะเข้าไปซื้อก็ต้องมี stop loss มีโอกาสที่จะจบรอบเหมือนกันเหมือนขึ้นไป ดึงไปอีกรอบนึงแล้วก็ทุบลงมาเพื่อจบหรือเปล่าไม่รู้ แต่เห็นได้เลยว่าความผันผวนตรงเนี้ยสูงกว่าช่วงนี้ ก็ต้องถ้าเหมือนเดิมครับมีจุด stop loss ก็ list ไว้ คือผมจะดูไปเรื่อยๆจน คิดว่าเจอหุ้นที่มันนิสัยที่เราคิดว่าดีที่สุดเท่าที่หาได้เนาะเราถึงจะเข้าไปเก็งกำไร LITE ตรงนี้อาจจะรอย่อและอาจจะเก็งกำไรเนาะอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งผมให้ดูผ่านๆแล้วกันแต่ไม่ได้บอกว่าจุด ไหนเป็นจุดเข้าที่ดีแต่ผมคัดหุ้นที่หน้าตาดีมาแล้วเท่าที่ผมมีใน watchlist WCC RSI อยู่ในโซนสังเกตถ้าเป็นหุ้นขาขึ้นนะ RSI มันจะอยู่ในโซนบน โซนบนของผมคือตั้งแต่50ถึง70เนาะ ประมาณนั้น ขึ้นมาแท่งเขียวย่อไปต่อหรือเปล่าไม่รู้สมมติผมจะเข้า ผมก็ตั้งไม้บายแถว แถวนี้เลยแล้วกัน52เนาะเอ้ยผิด ต้องเครื่องมือเป็น อันนี้52สมมติ ปึ้ง stop loss อาจจะอยู่ปลายไส้ตรงนี้เนาะหรือไม่ก็ ไส้นี้ก็ได้ไม่ต้องเอาไปไส้ล่าง คือผมจะเน้น stop loss ที่แบบไม่ได้แย่จนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ลึกจนเกินไปแล้วกันเพราะว่าถ้าลึกเกินไปอ่ะเราจะออก volume ซื้อได้น้อยเนาะเพราะว่า stop loss สมมติผมไม้ละ 3,000 ดอลเนาะ ผมตั้งไว้ว่าถ้าขาดทุนจะขาดทุนได้ไม้ละ120 ดอลเนาะคิดเป็น ประมาณ 4% อันนี้เขียน3ถ้าเป็นจุดเข้าตรงนี้252 stop 243มันจะสวิง 3.4% 3.5% ผมก็จะโดน stop loss ไป คือผมเชื่อว่าถ้าหุ้นมันดีอ่ะ มันมีโอกาสขึ้นสูงเหมือนกันแต่เราต้องมาคัดเนี่ยอันนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์ว่าเราจะคัดหุ้น ที่เข้าได้ดีขนาดไหนแต่ถ้าผิดพลาดเราก็ต้องยอมแพ้เนาะ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจน win rate เราอ่ะมันโอเค เรามา Snow เนี่ย เห็นว่า RSI อยู่โซนล่างเนาะแต่ผมตี trend line แล้วอ่ะคือทรงมันยังไม่เสีย ข้อดีของการซื้อข้างล่างอ่ะ stop loss เราจะ ดีในที่นี้หมายถึงว่า stop loss เราจะอยู่ในราคาที่ต่ำได้ แต่ถ้าเราซื้อ break stop loss เราจะอยู่สั้นๆ อยู่ ไม่ได้ใช่จุด low ใหม่ มันก็จะคนละสไตล์กัน สโนนี่ก็ น่าสนใจที่จะ trading เหมือนกัน โอเค ต่อมา NTRA อันเนี้ย คือถ้าเป็นทรงเนี้ยผมจะลำบากใจในการเข้าเนาะสังเกต RSI มันทะลุ 70 มาแล้ว คือมันขึ้นเป็น แบบ ชันขึ้นมา แล้ว volume มาอย่างเงี้ย คือถ้าเราปึ้งขึ้น เข้าไปซื้อตรงเนี้ย ราคาผมว่ามีโอกาสที่จะลงมา test ได้อะ ถึง 208 เลยนะ แบบแค่ย่อแล้วมันขึ้นต่อ ซึ่งอะไรแบบเนี้ย ผมอาจจะต้อง cut ไว้ เพราะว่า stop loss ผมได้ไม่ลึกขนาดนั้นเนาะ แถว 208 คง stop loss ขนาดนั้นไม่ไหว ก็อาจจะไปหาตัวอื่น แต่ถ้ามันเริ่มทำ pattern เช่น ออกข้างนะแถวนี้ ออกข้างอย่างเงี้ย ออกข้างไปสักพักอะแล้วผมเข้าซื้อ โอเค stop loss มันก็จะเป็นฐาน แต่อันเนี้ยมันยังไม่มีฐานเนาะ มันคือการขึ้นแบบเต็มตัว ยังไม่มีฐาน ก็รอดูไปก่อน AMAT อย่างเงี้ยผมจะเรียกว่ามันคือฐานเนาะ คือกลุ่มก้อนของการสะสมพลัง จะขึ้นหรือจะลงไม่รู้อะ แต่คนมันเริ่ม มากองกรองกันแถวนี้ ถ้าผมเข้าสมมุติผมอาจจะต่อราคาหน่อย 225 stop loss ถ้าต่ำๆก็ 210 เนาะ แต่ผมคงลึกขนาดนั้นไม่ไหว อาจจะ 215 ออกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับ สังเกต RSI ขึ้นไป peak เนาะ peak เสร็จ แล้วก็เริ่มฟอร์มอยู่ในช่องนี้ ก็เหมือนการพักฐานอะ แต่หุ้นแต่ละตัวมันจะพักฐานไม่เหมือนกัน แล้วแต่สไตล์เขา ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผ่านไปก่อน MTZ สังเกตแท่งแดงเนาะ แท่งแดงเยอะ อย่างเงี้ย แท่งแดงเยอะ ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ RSI เนี่ย มันจะมาแกว่งๆโซนล่างละ ผ่าน HWM แท่งเทียนบีบตัว มีแท่งแดงใหญ่ตรงนี้บ้าง แต่ข้อดี หาข้อดีของหุ้นในการเข้าตรงนี้ก่อนก็คือ สมมุติเข้า 200 เนาะ stop loss เราจะอยู่ 192 มันได้ stop loss ลึกเนาะ แล้วก็ถ้าหลุดก็คือเสียทรงได้เลย 192 อย่างเงี้ย มันก็จะมีข้อดี ตรงที่ว่า จุด stop loss มันสมเหตุสมผล ใช้คำนี้ดีกว่า ตัวนี้ก็น่าสนใจ NRG ทำทรงออกข้างเนาะ วอลลุ่มเสถียร ไม่รู้จะเบรกเมื่อไหร่ ข้อดีคือ stop loss ไม่ลึกเท่าไหร่เนาะ 10 ดอล สมมุติเข้า 10 ตัว stop loss 10 ดอลก็ 100 เหรียญประมาณนั้น แต่ข้อเสียคือเราไม่รู้ว่ามันจะเบรกไปเลยไหม หรือว่าจะอยู่ข้างๆนี้ออกไปเรื่อยๆ ซึ่งเวลาเจอแบบนี้ผมก็จะชอบตั้ง alert เนาะ ถ้ามันเบรกเดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกที หรือว่าถ้ามันหลุดเดี๋ยวก็มาดูอีกทีว่ามันเสียไหม อย่างเงี้ยผมก็จะชอบตั้ง alert ทิ้งเอาไว้ ช็อป โอเค ช็อป เห็นสังเกต RSI RSI มาโซนล่างเนาะ ตั้งแต่มันหลุดช่วงนี้ ฐานไม่ได้อยู่โซนนี้เนาะ เห็นกลุ่มก้อนของราคาสะสมอยู่โซนนี้ พอราคาเข้ามาสู่โซนฐานอะมันก็อาจจะเกิด rebound ได้ หรือไม่อาจจะเป็นการยืนอยู่ ซึ่งเราไม่รู้เนาะ เราจับตาดูไปเรื่อยๆ ถ้าหลุดฐานช่วงนี้ 135 ปึ้ง มันอาจจะมาฐานช่วงต่อไปแถว 110 ก็ได้ อันนี้ ถือว่าทรงไม่ค่อยสวยแล้วกัน แต่มันเป็นหุ้นที่ดีแล้วกัน ตัวนี้ จริงๆ อันนี้ไม่ได้อยู่ใน list ขาขึ้นเนาะ แต่มันเป็นของเก่าที่ผมมี โอเค ต่อมา Lam Research ขาขึ้นชัดเจนเนาะ RSI มี peak แถวช่วง 150 ตรงนี้เนาะ ขึ้นไปปึ้ง ย่อลงมายังรับอยู่แถวโซนบล็อกนี้ บล็อกเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเกิดการสะสม ถ้าไม่ถล่มลงมา อันนี้ก็พอมีหน้าเทรด สมมุติเข้ามา ถ้าซื้อตรงเนี้ย stop loss มันจะลึก อาจจะต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อน ผมตั้ง alert ถ้าเบรกอาจจะ follow buy ตาม แล้วตั้ง stop loss ไม่ลึก แต่ถ้ามันกลับเข้ามาในโซนอีกรอบนึง อาจจะซื้อแล้วก็ stop loss ไว้ข้างล่าง อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้มันเป็นหุ้นดี คือถ้าเรามีความรู้เรื่องหุ้นตัวไหนทำธุรกิจโอเค ไม่โอเค มันจะช่วยให้เราคัดหุ้นได้อีกชั้นหนึ่งดีกว่า ผมพูดงี้ กราฟก็เอาไว้ดูส่วนหนึ่ง แต่เรื่องพื้นฐานนะมันก็ช่วยประกอบ สมมุติว่ามีกราฟสวยพอกัน2ตัวอย่างเงี้ย แล้วคุณไม่รู้จะ trading ตัวไหน ถ้าคุณรู้ข้อมูลตัวไหนมากกว่ากันอ่ะ คุณก็ไปทางนั้นดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นหุ้นเกรด A ตัวหนึ่งเลย ก็รอดูการแกว่งตัวราคาเนาะ โอเค APH APH ปึ๊บ วันนี้ขึ้นแบบเรียบๆมาเลยอะตึ๊ดๆตึ๊ดๆชันมากถ้าดูวีค RSI peak นะ peak แต่ก็ยังขึ้นต่อขึ้นแบบ ค่อยๆไปค่อยๆไป อันนี้ต้องมี stop loss ให้มั่นเลยผมว่านะ คือเข้าไว้ปุ๊บ ถ้ามัน เกิดไม่ขึ้นแบบนี้ต่อเราก็ต้องออก เพราะว่าถ้ามันลงอ่ะ มันสามารถลงได้แบบลงมา100ลงมา80ได้เลย ถ้ามันจบรอบ อันนี้ก็เหมือนแบบเข้าไปเสี่ยงข้างบนเนาะ มีสิทธิ์ไปต่อไหมก็มี แต่ว่ามีสิทธิ์ลงลึกไหมก็มี ก็ต้องเตรียมใจไว้เช่นกัน ต่อมา C อันนี้ไม่ได้อยู่ในหุ้นขาขึ้นแน่นอน แต่ผม ถ้าไปดูคลิปเก่าๆผมก็คือผมซื้อเพราะผมชอบนะอันนี้ อ่ะสมมติถ้าเราอยากเทรดโดยที่ เริ่มมีการกลับตัวเนาะก็อย่างอันแรกเบรกเส้น trend line ขากดปึ้ง มาซื้อแถว145 143เนาะประมาณนี้เบรก หาเหตุผลอะจริงๆมันก็ยังไม่เป็นขาขึ้นหรอกแต่มันเบรกเส้นก็อาจจะตั้ง stop loss ไว้130อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ RSI ก็ยังอยู่โซนล่างอยู่ คือหากลยุทธ์ให้เราอะครับ มัน จะเขาเรียกว่าแผนในการเทรดเหตุผลในการเข้าของคุณคืออะไร จุดตัดขาดทุนคุณคืออะไร จุดหนีคุณคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะไม่จำเป็นต้องใช้สูตรเดียว แต่ต้องมีหลักคิดไว้ด้วยไม่ใช่แบบใช้อารมณ์ในการตัดสิน แล้วเวลาหาเหตุผลนะมันจะ วุ่นวายนะ GILD เริ่มมีการ sideway นะช่วงนี้ ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือเวลามันขึ้นอ่ะ มันก็ขึ้นแบบเอื่อยๆ มันไม่ได้ขึ้นแบบจริงๆจังๆ หรือว่าพักฐานแบบ อยู่ในกรอบแคบเนาะ สมมติผมซื้อ แถวนี้เลยกลางๆ 114 ขึ้นไป 120 แล้วลงกลับมาเท่า 110 อย่างเงี้ย มันก็อาจจะเสีย ได้ ผมก็อาจจะ stop loss ออกไป อันนี้ผมไม่ค่อยชอบ มันมาเล่นแบบโซนบน โซนล่าง โซนบน โซนล่างเนี่ย เขาเรียกว่า sideway อันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตัวนี้ผมเข้าไปวันศุกร์ไม้หนึ่ง แล้วก็วันจันทร์ไม้หนึ่งเนาะ เหตุผลในการเข้าคือเบรก ในการเข้าเพิ่มดิ ไม่ใช่ในการเข้า เข้าไม้แรกผมเข้า 92 เนาะ เหตุผลในการเข้าคือคิดว่ามันจะเบรกเป็นเบรกช่วงเนี้ย ช่วง 95 ขึ้นไป ซึ่งวันจันทร์เปิดมา ราคามันไปเปิด P ที่ 99 เนาะ แต่ผมตั้งไม้ซื้อไว้ที่ 95 และโชคดีมันลงกลับมาพอดี แล้วมันขึ้นต่อ เดี๋ยวดู กราฟ 1 ชั่วโมงแล้วกัน โอเค โอเค ผมวันศุกร์เนาะวันศุกร์ปิดประมาณตรงนี้ 93 ผมซื้อ 92 วันจันทร์เปิดมา 99 แล้ว ลงมาข้างล่างรอบนึง ผมได้ไม้ 95 ก็โชคดีไป แล้วมันก็ขึ้นต่อไป 111 ก็ประมาณนี้ครับ หน้ามาหน้าเทรดเขาเรียกว่าสูตร breakout ก็คือ ซื้อกะว่ามันจะขึ้น คือความสวยของตัวนี้มันอยู่ที่ มันเป็นอย่างนี้เนาะ มันขึ้น ขึ้นอย่างนี้เนาะ แล้วก็พักฐาน แล้วผมคิดว่ามันพักเสร็จไง เป็นอย่างนี้ เป็นเหมือน cup and handle แล้วขึ้นต่อ ประมาณนี้ ฟอร์ม เขาเรียกว่าอะไรวะ การพักตัวแบบมีรูปแบบที่ชัดเจนแล้วกัน เราคือ มันสวยอะสำหรับผมคือกราฟมันสวยแล้วกัน ดูง่ายเข้าใจง่ายไม่สวิงไปสวิงมาเนาะประมาณนั้น ก็เลยเข้าไป GH อันนี้เปิดโดดเนาะ RSI อาจจะพีค อันนี้ก็ยังก่อนดีกว่ารอราคาสร้างฐานเข้าไป stop loss มันก็จะลึก อันนี้พักฐานชัดเจนเลย RSI มาเลียด มันจะเป็นเหมือนทรงตัวเมื่อกี้ครับ and handle หรือเปล่า ถ้าขึ้นกลับไปจ่อจะเบรก แล้วค่อยซื้อก็ได้หรือซื้อแถวนี้แล้ว stop loss ข้างล่างก็ได้ อย่างเงี้ยมันก็มีหน้าเทรดละ ก็ถ้าอยากยืนยันความมั่นใจว่า เข้าดีไหมก็ต้องไปหาบริษัทนี้ทำอะไรเกี่ยวกับอะไรช่วยให้การตัดสินใจง่ายขึ้นเนาะ โอเคต่อ อันเนี้ยมันก็ผมก็ตีเป็น pattern สามเหลี่ยม NEM ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ทีเนี้ยจุด cut เราก็จะ ชัดเจนแล้วว่าหลุดแบบไหน cut หรือ หาจุดเข้าแบบได้เปรียบก็คือมาเข้าโซนข้างล่างสามเหลี่ยมเนาะ แต่ถ้ามันหลุดเราก็ cut คือจุด cut มันก็จะดีถ้าเราเข้าได้ต่ำแต่ถ้าเราเข้าสูง จุด cut มันก็ต้องลึกเพราะว่า มันอาจจะสวิงอยู่ในกรอบก็ได้มันอาจจะยังไม่ลง โอเคแต่มันนี่ เนี่ยเหมือนกัน พักฐานในกรอบ ตัวนี้ไม่ได้สวิงแรง84 stop 82ไหมอะไรเงี้ยก็ได้ สวิงไม่ได้แรงมาก AU เวลาเข้าเราก็ต้องมองกรอบนี้ ไม่รู้กราฟ1ชั่วโมง อาจจะมองชุดนี้ เข้า 81 stop 76 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเบรกก็ follow ตามขาย เอ้ย ไม่ใช่ขายสิ ถ้าเบรกก็ run ต่อไป จนกว่ามันจะเริ่มเปลี่ยนทรงเนาะ แต่ถ้าหลุดเราก็ออก มีการพักฐาน พักฐาน โอเค ตัวนี้ก็พอได้ แต่ไม่ได้สวยมาก TD sideway แบบ ขึ้นเอื่อยๆ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบ หุ้นที่ขึ้นเอื่อยๆ แล้วก็ มันจะดีถ้าว่าทุนเราอะอยู่แถวเนี้ย แล้วมันขึ้นเอื่อยๆ มันจะโอเค แต่ถ้าเราไปซื้อข้างบนล่ะ แล้วขึ้นเอื่อยๆ มันจะเหนื่อย อันนี้อาจจะยัง RS นะครับ RSI ขึ้นมาพีคตรงจุดแรกจุด2เนาะ ตรงเนี้ย ไม่แน่ใจว่า จะขึ้นมาทำ พีคข้างบนไหม หรือว่า RSI จะอยู่ต่ำลงกว่าก่อนหน้า แล้วพอต่ำก่อนหน้า ผมก็ต้องตี trend line ละ ถ้าหลุด trend line ก็ต้องออกเลย มีโอกาสที่จะจบแบบ wave 5นะ ในจินตนาการนะ เหมือนจบรอบสุดท้ายอ่ะ ก็ต้องรีบออก อันตรายแบบนี้คือ ถ้าซื้ออาจจะต้องซื้อตอนมันย่อ ถ้าไปซื้อข้างบนเนี่ยอันตราย ตัวนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าเรามาช้าเนาะ แต่ถ้าเป็นจุดเนี้ยแล้วซื้อ ตอนย่อเบรกอะไรเงี้ยมันจะสวยกว่า โอเค ต่อมา CSCO หุ้นเอื่อยๆเนาะ แบบ Cisco จะวิ่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวนี้ ผ่านแล้วกัน เพราะว่ามันออกแนวสะสมมากกว่า เลมอนเนด ตัวนี้ถ้าซื้อก็แถว 70 สต็อป 65 อะไรประมาณเนี้ย มีสิทธิ์จะเสียเหมือนกัน คือมันแกว่งในกรอบแรงอะสังเกตแท่งเทียน แบบวันหนึ่ง 69 ไป 77 อย่างเงี้ย มันแกว่งแรงมาก ก็ถ้ารับความผันผวนไม่ได้ก็ไปตัวอื่นดีกว่า มันเสี่ยง Trip.com Trip.com เนี่ยผมทำการบ้านหุ้นมา มันเป็นหุ้นที่โอเคตัวหนึ่งเลย ซื้อก็คือซื้อให้ต่ำหน่อย คือถ้าซื้อต่ำหน่อยอ่ะ มันก็มีรูมให้มันขึ้นสูงเนาะ แล้วก็ stop loss ไม่ลึก อันนี้ก็โอเค แต่ข้อเสียคือมันอาจจะขึ้นไปได้น้อยประมาณนี้ T เอ้ย HSBC เป็นเทรนขาขึ้น แต่ว่าเวลาย่อมันย่อทีละเกือบ5ดอล 74 ลงมา 69 อย่างเงี้ย ก็ซื้อแถวละเรียบเส้น stop loss อยู่ข้างล่างประมาณนั้นได้อยู่ ขึ้นไปแถวกรอบบนก็ออก เดี๋ยวตีกรอบบนก่อน อย่างเงี้ย ถ้าเข้าไปโซนบนออก กลับมาโซนล่างก็ซื้อ อันนี้ก็เล่นไม่ยาก ถ้าจะเล่นเนาะ โดมิเนียน อันนี้ออกแนว sideway มากกว่า ผ่านแล้วกัน JOE ย่อ อย่างเงี้ย ชัดเจนเหมือนย่อแล้วไปต่อ หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าจุด cut อะมันได้ไง แล้วเวลามันขึ้นอะมันก็ น่าสนใจ เพราะว่าจุด cut ดี เล่นต่อไหมไม่รู้เนาะ ขึ้นมาจากชุด 50 มาเป็น 56 ไปทำการบ้านต่อเนาะ ตัวนี้ผมไม่ได้ทำการบ้านเหมือน CECO sideway ในกรอบ เบรก ถ้าเบรกก็น่าสนใจ ผมตั้ง alert ไว้ก่อนแล้วกัน แต่ถ้าไม่เบรกก็ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ โอเค HTHB มีการสวิง ตึ๊ดตึ๊ดย่อ RSI peak ปึ๊บ ย่อ จบหรือเปล่า หาจุด อันนี้ พอคิดว่าพอเล่นได้เนาะ หาจุดซะหน่อย แถวแถว อ๋อ อีกอย่างหนึ่งถ้ามันเบรกเราก็อาจจะ ตามได้เหมือนกัน ตัวนี้เหมือนจะทำฟอร์มจะเบรกแล้ว อันนี้หุ้นโรงแรมมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้เคยดูผ่านๆหุ้นโรงแรม PARR ขึ้นแบบเอื่อยๆ ก็พอหาจุดได้อยู่นะ จุดเล่น แต่ก็ เอื่อยๆ เราเก็ตแลบผ่านไปเลยแล้วกัน เพราะเป็นหุ้นขาลงละ ปึ๊บ แต่ข้อดีคือถ้าเข้าตรงนี้ก็ stop ข้างล่างไง มัน stop สั้น ไออยู่ข้างล่าง มันคืออยากแบบว่าอารมณ์เหมือน C อ่ะ คือยังไม่ได้บอกว่าจะกลับตัว ยังหาเหตุผลในการเข้าซื้อแบบขาขึ้นไม่ได้ แต่นี่คือซื้อเพื่อเล่นเด้งมากกว่า ประมาณนั้น ผ่าน APG เอื่อยไปหน่อย ผมไม่ค่อยชอบมันเอื่อยเกิน OMCL ก็อาจจะไม่ขึ้นแรงแล้วกัน มันสวิงไม่ได้สูงเนาะ ก็หาจุดเข้าได้ปกติ AMKR อันนี้ย่อ โอ้โห ลบออกก่อน ก็เอาเส้น trend line เป็นหลักเนาะ stop อันนี้ stop อาจจะลึกไปหน่อย ผ่าน KGC จะเล่นเบรกก็ อาจจะได้นะ stop สั้นๆ แต่ต้องไม่ทำคือถ้าเป็นหุ้นเล่นเบรกอะผมอยาก ทำการบ้านหุ้นให้ดีระดับหนึ่งก่อน เพราะว่า เวลามันสวิงอะมันต้องคัดอยู่แล้วแหละ แล้วเพื่อไปรอ ตอนมันฟอร์มฐานให้เสร็จจริงๆอะแล้วค่อยเข้าใหม่ก็ไม่สาย แต่อย่างเนี้ยมันเหมือนฟอร์มเนาะมันเหมือนยังไม่ได้น่าจะเบรกอะเพราะว่า RSI ก็ยังอยู่ในโซนล่างอยู่ เหมือนฟอร์มตัวแถวเนี้ย แต่ถ้าเบรกก็ต้องมาดูอีกที พูดยากเลยตัวนี้ AMRX เบรกขึ้นมาเรื่อยๆเลย เบรกเป็นชุดๆขึ้นมา แต่ถ้ามันเบรกปุ๊บแล้วมันทำทรงเนี้ย ก็ต้อง cut loss เนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเข้าใหม่ตอนมันเบรก หุ้นยาซะด้วย ผ่านก่อนแล้วกัน สวิงแรงอยู่ นะผมโน้ตไว้ว่าอาจจบแล้วก็คือ มันขึ้นมาเยอะเนาะ ตรงเนี้ยมันเริ่มตื้อ กรอบเนี้ย ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะทุบลงมาเลยไหม แบบจบรอบ หรือ ฟอร์มตัวออกข้างแล้วก็เบรก อันเนี้ยต้องระวัง โอเค นี่คือหุ้นที่ผมคัดมาเนาะ ซึ่งหุ้นในพอร์ตผมก็ไม่ได้เล่นสไตล์นี้ทั้งหมด ผมบอกไว้ก่อนก็คือ ไปดูดัชนีหน่อยละกัน S&P ช่วงที่ขึ้นมาวันจันทร์อ่ะ ผมยังให้เป็นแค่เด้งเนาะ เพราะว่ามันยังไม่ได้กลับเข้าไปอยู่ใน Channel นี้ ก็เลยยังไม่ได้เข้าพวกกลุ่ม Data Center คืนมาหรืออะไร ก็คือดูไว้ก่อน นี่คือหุ้นในพอร์ตผม ผม trim Google ไปตั้งแต่ช่วง 303 316 อะไรเงี้ย ผม trim TSM ผมก็ trim เหมือนกัน ช่วง 295 รอ คือผมยังรออยู่ยังไม่ไว้ใจตลาดว่ามันจะกลับมาเป็นขาขึ้นเลย ผมก็เลย trim เท่าที่จะไหว ช็อปมันขึ้นมา 155 ผมก็ trim ไป ส่วน C ไม่ได้ trim อะไร อาจจะซื้อเพิ่ม โอเค ก็มีตัวเนี้ยครับ เก็งกำไรขึ้นมาเยอะ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีไป แต่มี SanDisk เนาะ เดี๋ยวค่อยดู ในวิวก็ยังอยู่ใน channel ของมัน อาจจะลงได้ โดมิเนียนไปแล้ว ไอเลน channel เนี้ยน่าจะแข็งพอสมควร รอดูไปก่อน ยังหาสัญญาณไม่ได้เนาะ AMKR SoFi ตอนแรกผมคิดมันจะหลุดละ channel เนี้ย แต่ว่ามันกลับขึ้นมาได้ครับ อันนี้เริ่มคือผมขาย option ไปเนาะ strike ที่ 27 กับ 28 ถ้าสุดสัปดาห์มันยังยืน 27 ได้อะผมจะโดนขาย cover call ไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอย่อค่อยซื้อใหม่ ตัวนี้ผมว่ามันยังไม่ขึ้นแบบ all time high เร็วๆนี้หรอก X เผิงคือแย่ แต่มีไม่เยอะก็เลยไม่เป็นปัญหา วูฟเหมือนกันกับกลุ่ม Data Center ยังอยู่ในกรอบเนาะ ก็จบครับวันนี้ดูกราฟไปเยอะพอสมควรแล้วครับ ช่วงนี้ก็เฝ้าระวังครับ เน้นเฝ้าระวัง ผมยังไม่อยากผีผามเข้าไปถือหุ้นยาวเท่าไหร่ ก็ Money Management ดีๆครับ ขอบคุณครับ